โอนเต็มจำนวนแล้วนะครับคันนี้ ส่งถึงหน้าบ้านนะครับปลายทางภูเก็ต ลูกค้าถามว่าเป็นไงพี่คันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ รถปั้นใหม่ เดินทางละ อีกสักครู่ เอกสารครบทุกคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูเลข อ่าโครงนะครับ แท้ศูนย์ ขาไปก็ล้างขบูหน่อยนะครับเพราะรถ สองจังหวะเราไม่ได้วอร์มสตาร์ทเครื่องนะครับเพราะว่าควันเยอะ โอเค เดี๋ยวรอขนส่งนะครับจะซีลรถให้ก่อนขึ้นรถขนส่ง รอจัด ขอบคุณครับ รถขนส่งมาแล้วนะครับ ส่งถึง หน้าบ้านนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศคันนี้ปลายทางภูเก็ตครับผม ตีรถอย่างนี้ทุกคัน ถึงวันอาทิตย์นะครับขอบคุณครับ